หนึ่งเชิญครับ
ค่ะวันนี้นะคะพามาดู ทุ่งนานะคะปลูกข้าวนะคะสองฝั่งเปรียบเทียบค่ะ ฝั่งนี้นะคะเรายังไม่ได้ฉีดปุ๋ยหนุ่มเมืองชล เรากำลังทำนาทดลองที่แบบเอาปุ๋ยหนุ่มเมืองชลมาฉีดใช่ไหมฝั่งนี้น่ะยังไม่ได้ฉีด ดำพร้อมกันปลูกพร้อมกันอันนี้จ้างถอนหญ้าด้วย ยังไม่ได้ฉีดนะคะข้าวอ่ะก็ยังไม่ออกรวงเท่าไหร่ก็ออกรวงเท่าที่เห็นมาล่องมาแรงกระด้องกระแดงไปออก ห่างๆมันออกห่างๆอ่ะตัวไหนพร้อมก็ออกใช่ไหมแต่ตัดภาพมาดูอีกฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะไม่ว่าจะต้นเล็กต้นโตหรือว่าอะไรยังไงคือแบบมันออกรวงแทบทุกต้นอ่ะมันรอกันแล้วมันก็ออกรวงแบบเสมอกันแทบทุกต้น มองไปไกลก็คือมันก็ออกรวงหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ขายของแต่ก็เห็นด้วยตาของตัวเองที่แบบเพิ่งทดลองใช้นะคะว่ามันก็มีความแตกต่าง
อืม
ไม่ว่าจะต้นเล็กหรืออะไรเงี้ยมันก็ออกรวงแล้วแต่ฝั่งเนี้ยน่ะมันก็ออกรวงเฉพาะแบบต้นที่มันสมบูรณ์ใช่ไหมแต่อย่างบางต้นอย่างเงี้ยคือยังไม่ได้ออกรวงเลย ก็เลยว่ามันก็แปลกอยู่ดังนั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาหนุ่มเมืองชลมาฉีดซ้ำนะคะ
ฝั่งนี้พอแล้ว
ฝั่งนี้พอแล้วค่ะนี่ฉีดแล้วเรียบร้อยนะคะออกรวงเสมอกันสวยมากต้นสูงต้นเตี้ยก็ออกเสมอกัน
อืม เดี๋ยวไปดูด้านหน้า
เยี่ยมค่ะไปดูอีกฝั่งโน้นนะคะฝั่งนี้ก็ฉีดแล้วนะคะ ฝั่งนี้เราฉีดปุ๋ยหนุ่มเมืองชลฉีดยาไปตรงโน้นเลยนะคะ เห็นไหมคะไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ก็ออกรวงหมดแล้วเนี่ยใครจะไปคิดเนี่ยอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยจริงๆมันก็น่าจะยังไม่ออกแต่พอแบบมันถึงฤดูมันก็รอกันแล้วมันก็ออกไปพร้อมๆกันหมดเลยอ่ะ
เราเอามือไปเทียบ ข้าว
ดูสิคะรวงใหญ่มากเลย
ปีที่แล้วไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ปีที่แล้วไม่แน่ใจเราเพิ่งมาทำปีนี้
เพิ่งมาทำ อืม
แต่เราก็เห็น ในแปลงที่เราฉีดปุ๋ยกับไม่ได้ฉีดปุ๋ยนะคะ
เห็นผล อืม
แปลงที่ฉีดปุ๋ยเนี่ย ก็อย่างที่เห็นส่วนอีกแปลงที่ไม่ได้ฉีดปุ๋ยแต่ใส่ปุ๋ยเม็ดธรรมดาก็ ไม่ค่อยออก
อืม
ก็แตกต่างอยู่นะคะแตกต่างอยู่
ไม่ได้ขายของใช่ไหม
ไม่ได้ขายของอันนี้เราลองใช้แล้วเราก็มารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเอง
อืม
นะคะเดี๋ยวจะไปดูอีกแปลงหนึ่งฝั่งโน้นก็คือเขาบอกว่ามันไม่สวยเลย เราไปดูกันค่ะ
ทำอะไรครับ
ระหว่างคนกับข้าวไหนสวยกว่ากันไม่ใช่สิคนสวยเหมือนข้าวไหมคะข้าวสวยเหมือนคนนะคะ อันนี้นะคะเป็นแปลงที่เราทดสอบฉีดปุ๋ยแล้วนะคะปุ๋ยหนุ่มเมืองชลนะคะรวงข้าวของเรานะคะรวงยาวมาก เทียบกับฝ่ามือของเราแค่นี้เองนะคะ อันนี้ก็ประมาณกี่เซนได้เนี่ยเกือบจะฟุตหนึ่งแล้วด้วยเนี่ย
สวัสดีครับ
ประทับใจค่ะ